นี้เราจะพาทุกคน ที่เยาวราชกันนะคะด้วยงบห้าร้อยบาทจะเราจะได้อะไรมาบ้างเราจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ถึงเดินทางแล้วนะคะนี่จะเป็นสถานี Mrt หลักสองนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้น Mrt ไปลงที่ Mrt วัดมังกรนะคะ นะคะ จำชื่อสถานีได้ เนื่องด้วยเรานะคะได้ตกลงว่าเราแบบทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะเราก็จะไปหาซื้อของ ให้กับเพื่อนๆเรานะคะ เราก็มาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรให้เพื่อนๆเรา แก้วน้ำก็ได้นะคะนี่
แก้วน้ำพวกมึงยังไม่พอ
ทุกทุกทุกที่ต้องเป็นแก้วน้ำเสมอ เมื่อตอนที่รับน้อง รับน้องสาขาก็แก้วน้ำได้แก้วน้ำมาเป็นของขวัญ ซื้อพวงกุญแจไหม เอาพันไหมเพื่อนๆชอบร้อนเลยนั่งรถรางร้อนใช่ไหมก็ขับไปพันระหว่างร้อนรถ ระหว่างนั่งรถในตึกก็ขับ นี่เมื่อกี้นี้นะคะคนที่เราเจอของที่น่าสนใจน่าซื้อไปแลกของขวัญกับเพื่อนอะ เป็น เอ่อ โมเจรูป รูปไอ้นี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะออยเออจอยเกม คือแล้วมันเล่นเกมได้นะคะมันเป็นเป็นเกมแบบมินิเกมทั่วๆไป พวกงูกิน งูกินหางอะไรอย่างนี้ มันน่ารักมาก แบบไว้เล่นแก้เหงาได้ตอนไม่มีอะไรทำ คิดอยู่ว่าจะซื้อไปดีไหมคะเอาไปลองเดินหาของอย่างอื่นดูก่อนนะคะเผื่อมีของที่น่าสนใจกว่านี้นะคะแล้วก็จะค่อยมาซื้อ อาจจะมี หรืออาจจะไม่มีก็ต้องตัดสินใจไว้อันนี้ก็จะทดไว้ในใจก่อนเก็บเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะว่าเราอาจจะเอาอันนี้ไปซื้อไปซื้อเอาไป แลกของขวัญนะคะ
ไปนั่งเดิน
แล้วเราก็มาเลือกของให้เพื่อนได้แล้วนั่นก็คือ คราวหน้านะคะจะพาไป ที่ไหนจะไปตะลุยที่ไหนกันอีกก็ติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปนะคะ